ค่ะผู้ปกครองทุกๆท่านเลยนะคะแล้วก็สวัสดีเด็กนักเรียนนะคะอนุบาลสามที่น่ารักทุกคนเลยนะคะสำหรับเด็กนักเรียนที่ทำการบ้านนะคะเรียนอยู่ที่บ้านนะคะวันนี้คณิตศาสตร์ของเรานะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดนะคะหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาแล้วก็เปิดไปเลยนะคะ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะคะแบบฝึกหัดของเรานะคะข้อที่หนึ่งนะคะเขียนจำนวนด้านและจำนวนมุมของรูปเรขาคณิตสองมิติต่อไปนี้ อ่าเด็กๆไปดูนะคะจอคอมพิวเตอร์จอคอมพิวเตอร์นี้จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมจะมีอยู่สี่มุม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่มุมแล้วก็สี่ด้านนะคะ ฉะนั้นเวลาเด็กๆตอบก็ต้องตอบว่า ด้านมีอยู่สี่ด้านมุมมีอยู่สี่มุมนะคะข้างล่าง อันนี้รูปโคมโคมไฟหรือเปล่าโคมไฟ ข้างบนจะเป็นรูปอะไรคะ สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนี่มีอยู่กี่ด้านก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม มีอยู่สามด้านแล้วก็กี่มุมคะ สามมุมนะคะ ทีนี้ด้านล่างตอนที่สองนะคะ มีอยู่สองข้อ วงกลมนะคะ ล้อมนะคะรูปเลขาคณิตสองมิติ ที่มีขนาดไม่เข้าพวกที่มีขนาดไม่เข้าพวกก็คือเด็กๆก็ไปดูข้อที่หนึ่ง อันไหนที่ขนาดไม่เข้าพวก น่าจะเป็นตัวนี้สีฟ้านะคะที่มีขนาดใหญ่ ทีนี้เด็กๆก็มาดูข้อที่สองนะคะวงกลมอันไหนที่ขนาดไม่เข้าพวกเด็กๆก็วงกลมเองได้เลยนะคะ ทีนี้มาดูตอนที่สามนะคะวงกลมล้อมรอบนะคะรูปเลขาคณิตสองมิติที่มีลักษณะไม่เข้าพวก เด็กๆก็ไปดูนะคะลักษณะไปดูข้อที่หนึ่งเลยอันนี้ก็วงรีอันนี้ก็วงรี ส่วนตัวนี้คือวงกลมวงรีวงรีอันไหนไม่เข้าพวกเด็กๆก็วงกลม ก็คือรูปวงกลมนะคะส่วนข้อสองให้เด็กๆทำเองนะคะ เด็กๆทำเสร็จแล้วในวันต่อในวันต่อมาที่เด็กๆจะมาเรียนหนังสือค่อย เอามาส่งคุณครูที่โรงเรียนนะคะ ตั้งใจทำงานนะคะ ทีนี้มาดูหน้าถัดไปนะคะ หน้าถัดไปนี้นะคะตอนที่สี่นะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพกับข้อความนะคะเด็กๆไปดูข้อความแรกเลยนะคะเด็กๆเอาดินสอจิ้มไว้ตรงนี้ตรงจุดนะคะ รูปเลขาคณิตสองมิติ ทั้งสองรูปมีลักษณะไม่เหมือนกัน ทีนี้เด็กๆไปดูนะคะ อันไหนลักษณะไม่เหมือนกัน อันนี้ก็น่าจะเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกัน ตัวนี้สี่เหลี่ยม อันนี้วงรี อันนี้คือลักษณะไม่เหมือนกัน ฉะนั้นแล้วเด็กๆโยงได้เลยนะคะ ทีนี้มาดู เด็กๆก็มาจิ้มไว้ตรงนี้ รูปเลขาคณิตสองมิติทั้งสองรูปมีสี่ด้าน และมีสี่มุม มีสี่ด้านและสี่มุมแสดงว่าเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนกันเลยนะคะ ทีนี้เด็กๆก็เอาดินสอมาจิ้มไว้ตรงนี้ รูปเลขาคณิตสองมิติทั้งสองรูปมีสามด้านและมีสามมุม สามด้านและสามมุมนี้น่าจะเป็นอะไรคะ น่าจะเป็นสามเหลี่ยม อันสุดท้ายเลยนะคะ รูปเลขาคณิตสองมิตินะคะ ทั้งสองรูปเป็นรูปเลขาคณิตสองมิติชนิดเดียวกัน อันนี้ชนิดเดียวกันเป็นวงกลมนะคะ เสร็จแล้ว เด็กๆสู้ๆนะคะ สวัสดีค่ะ